เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกลับหัวอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยเราจะเอาชีวิตรอดยังไง เราต้องหาวิธีกลับเฮ้ยปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเราสามารถกลับได้แล้วเฮ้ยมาดูกันนะครับว่าเราจะเอาชีวิตรอดแบบนี้ได้ยังไงเราจะเอาชีวิตรอดแบบนี้ได้ยังไงนะฮะแล้วก็มาดูกันเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมกดไลค์กดซับให้พวกผมด้วย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ
มันเป็นแล้วพี่
พี่ ทำไมมันกลับหัวพี่
ทำไมโลกกลับหัวเฮ้ย
เอาแล้วมันเป็นแล้วเนี่ยเอาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยบล็อกลอยได้
เฮ้ยทำไม
เฮ้ยบล็อกลอยได้
มันกลับหัวขนาดนี้
เฮ้ย
เอ้ยอย่าตีเยอะอย่าตีเยอะอย่าตีเยอะเดี๋ยวไม่มีที่ยืนเดี๋ยวไม่มีที่ยืนเดี๋ยวไม่มีที่ยืน
พี่อย่าพี่ พี่ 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 พี่
เอ้
พี่บอส
ย
เฮ้ยทำไมมันกลับหัวขนาดนี้
เฮ้ยพี่บอสไอ้ชิ
เฮ้ย
พี่บอส
บหายไปเร็ว ตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปไงบ้างบนฟ้าไปไงบ้าง
พี่บอส
เดี๋ยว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 เอ้ยเป็นไรโดนอะไรใครเขา spawn point ให้ผมปะโอ้ตกใจหมดเอ้ยพี่ หน้าผมมันขึ้นไปกระจกอะเมื่อกี้
มันหนาวไงปะ
หนาวไป
อย่างแรกคือการเอาชีวิตรอดของที่นี่
ตัดไม้ครับตัดไม้
ตัดต้นไม้มันมีทางเดียวแล้วที่เราจะรอดก็คือ บนฟ้า
ตัดไม้ทำลายป่า
เนี่ยคือทางเดียวของพวกเราแล้วทุกคน
ตัดไม้ทำลายป่า
ก็คือข้างล่างมองดูข้างล่างเป็นท้องฟ้าหมดเลยเราใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้แน่ๆ
แล้ว
เราต้อง
แล้วทำไมโลกมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับโลกเลยวะ
แม่งธานอสมาเปล่าวะแม่งดีดนิ้วไปเนี่ย
สงสั ยดวงอาทิตย์มันผิดเพี้ยนหรือเปล่าทำไมโลกมันเป็นแบบนี้
แล้วดูบล็อกมันลอยได้บล็อกมันไม่มาหาเรา
พี่ผมไปเมืองนะ
ผมว่า
ไปเรา
มัน
ต่อทางเดียวกัน
เดี๋ยว
ไปเลยนิวหลบนิวหลบนี่เราต้องไปด้วยกันนี่นิว
อ่ะ
แล้วบล็อก
มาทาง
แล้วบล็อกแม่งโอ้โห
เราต้องขึ้น
เสือกลอย
เกิดอะไรเนี่ยครับทำไมโลกมันกลับด้านอย่างนี้
ทำไมโลกเป็นอย่างเงี้ย ขอใช้ชีวิตแบบปกติกันเดี๋ยววางเอ้าไม่ใช่
น้องๆต้องเป็นกำลังใจช่วยพวกพี่นะครับ
ใช่ครับ
เอ้าอุบล็อกแม่งกลับไอ้กล่องค้าแม่งก็กลับหัว
เอาพี่ผมช่วยขุดมาพี่นี่ทางนี้ทางนี้พี่มองมา
ครับนึง
ไหนวะ อ่ะ
นี่ต้องขุดทางเป็นขั้นบันไดไปก่อนเชื่อพี่บอลเราต้องเอาแกะเราต้องเอาไก่ไปเลี้ยงเฮ้ยบอลอย่าเดินชนดิ
เดี๋ยวนะ
ได้หินแล้ว
เออขอโทษ
เราต้องมีชีวิตรอดจากที่นี่ให้ได้
เอ้ยเสียงซอมบี้
เกิดอะไรขึ้นวะ
เสียงซอมบี้ด้วย เอ้ยเสียง skeleton
เอาไม้แป๊บ
เฮ้ยเราเจอเสียงอะไร
<laughs>
นี่พี่บอส
เราเจอเสียงอะไรเนี่ย
แล้วกล่องแม่งกลับหัวผมก็งงว่าถ้าผมวางบล็อกไม้เหรอวะ
ทุกอย่างมันกลับหัวหมด
โต๊ะครับไม่ใช่กล่องโต๊ะครับ
คุณค่อยเข้าบทบาทหน่อยครับคุณอะไรก็บล็อกอะไรก็บล็อกอะไรก็นู่นเสียงทอมมงทอมบี้คุณต้องตื่นเต้นว่าโลกนี้มันแบบมันเกิดอะไรขึ้นคุณทำเป็นเหมือนคุณไม่เคยเล่น
เออ
Minecraft เป็นไหมเหมือนผมกับนิวเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยคุณ entertain คนไม่เป็นเลย
นี่ ไม่รู้เรื่อง
เนี่ยมันกลับหัว
เฮ้ยพี่บล็อกมันลอยขึ้นน่ะเฮ้ย
แรงโน้มถ่วงผิดเพี้ยนโอ้อะไรนี่
โอ้กดฟิสิกส์นี่มันอะไรกันเฮ้ยพี่เจอเหมือง
ไป เฮ้ยตัดไม้ตัดไม้นะบอลตอนนี้หน้าที่คุณตัดไปตัดไม้
เดี๋ยวนี้ทำขวานอยู่ใจเย็นสิพี่
โลกมันมืดเนี่ยคุณเห็นไหมโลกมันมืด
เดี๋ยวผมหาเพชรให้พี่ผมใจดี
เดี๋ยว
โอ้ เฮ้ยสุดยอดอยากได้ทอสอยากได้ทอสตอนเนี้ย พี่ขุดให้อย่าแตกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวพี่ขุดให้พี่ขุดให้
เอ้ย
<laughs>
เอาสูงเลยอยู่สูงเลยตอนนี้
นี่พี่ ผมถ้าผมตัดไม้หมดนี่เราเรียบร้อยเลยไหมเนี่ย
เฮ้ยตัดที่อื่นสิโดดดิปากกระโดดอ่ะคุณกระโดดข้ามเพื่อไปตัดที่อื่นอ่ะ
มันก็เหลือ บล็อกไม้ไว้ไงไปตัดที่อื่นก็ได้เอ้ยมีพีระมิดด้วย
ไม่ไปทางนั้นละผม
ไปไม่ได้มันเป็นทะเลทราย
ใช่เหรอโอ้ยเรียบร้อยเลยเนี่ยตายห่าเลยเนี่ย
เพิ่งรู้เหรอครับ
ตายห่าเลยเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยซอมบี้กลับด้านโอ้
ไหนพี่ไหนพี่ซอมบี้กลับด้าน
เอ้ยเดี๋ยว
มาดูเร็วมาดูเร็ว
ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ต้านแรงโน้มถ่วงเฮ้ย
ตอน นี้ เอ้ย หลง
แบ็คคูล่าแบ็คคูล่าปะเนี่ย
แดกไอ้แดกแดกคูล่า
เฮ้ยแบ็คคูล่า
โห
แดกพี่ไม่ได้แบ็คพี่
พี่ค้างคาวบินกลับหัวด้วยพี่ดูดิ
ทุกอย่างเลยทั้งข้าวมีกับผัวไม่
เอ้ยมันมืดมันเริ่มมืดแล้วพี่
ค่อยได้ โอ้ยโอ้เจอ skeleton โอ้ run
โอ้
โอ้ยผมเจอ skeleton ครับ
ผมพยายามไปที่พีระมิดก่อน
skeleton มันไม่ทำร้ายเราหรอกพี่เชื่อผม
เผื่อมันจะมี แต่มันง้างธนูนะ
เออพี่เชื่อผม
ผมพยายามไปพีระมิดก่อนครับ
เดี๋ยวผมหาเพชรให้พี่เราเพื่อเราจะมีอะไรดีขึ้น
พีระมิด มันเจอ พีระมิดมันเจอของดีใช่ไหมจะไปอ่ะ
ใช่มันต้องมีของดีแล้วดิ
เพชรพลอยอัญมณี
ใช่
หุ้ย skeleton
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
อุ้ยอุ้ย
ขอร้องอย่ามีตัวอะไรมาเลย
skeleton ก็ไม่เก่งเท่าไหร่อ่ะนะ
<laughs>
จริงๆเราไม่มีอาหารเลยเนี่ย ทำไงดี
แกะพี่แกะ
จะไปฆ่ายังไงอะ
นั่นสิ
โอ้โหทุบพื้น ทุบทีหนึ่งนี่คือ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เหมือนผมเจอโลกใหม่เสียง อะไรเฮ้ยเฮ้ย creeper ผมเจอ creeper โอ
เอ้ย้
น้องเขียว
เอ้ยพีระ ทำไมพีระมิดมันแปลกๆวะ มันก็ปกตินี่วะ
เราจะหาอะไรกันเนี่ยเราต้องหาเพชรพลอย ใช่ไหม แต่เราไม่มีอาหารเลยนะเราทำไงดีเราต้องปลูกข้าว
เนื้อซอมบี้อะพี่ กินประทังชีวิตไป
เออเนื้อซอมบี้เนื้อซอมบี้เนื้อพี่บี้เนื้อพี่บี้
เราต้องปลูกข้าวเราต้องมีข้าวกิน
เราจะต้องหาเหล็กก่อนดิพี่
เรามีเหล็กแล้วทำไมอ่ะ
เออ เอ้ย
แต่
ทำไมแปลกๆวะ
คือตอนนี้ต้องการข้าว
พี่
โอ้
เดี๋ยวนะ
ห้ามวิ่งพี่ต้อง save แรงเอาไว้พี่
เอ้ยกระดูก เอ้ยผมมีกระดูก
บนมิวนะกระดูกนะ
ใช่ เอ้ยผมมีเนื้อกินแล้วผมมีเนื้อกินแล้วเนื้อซอมบี้
พี่ขุดถ่านให้อยู่
เอ้ยผมเจอทอง ผมเจอทองแล้ว
เฮ้ยสวย โลกนี้เราต้องรอดทุกคน
ผมเจอทองว่ะเปิด
เราจะรอดจากโลกนี้กันไหม
ไม่น่ารอดนะไม่น่ารอดนะ
โอ้
ไม่น่ารอด
เดี๋ยว เฮ้ย ทรายแม่งกลับหัว
อะไรทรายกับหัว
พอวางทรายปุ๊บทรายมันลอยฟ้าเลยพี่
เราต้องหาวิธีแก้ จากออกเพื่อจะให้ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะนี่คือแบบ
เดี๋ยวนะ
โลกมันเกิดอะไรขึ้น
จริงมันเกิดอะไรขึ้น
มันโดนธานอสดีดนิ้วมันโดนธานอสดีดนิ้ว
โอ้นี่
คุยเราปักท็อตด้านบน
ดูมาเวลมากไปปะเนี่ย
อ่ะ <laughs> ไม่ได้ดูหรอกแค่ติดตามทุกหนังไอ้ทุกตอน
ถ้าน็อตดีดนิ้วมันต้องหายดิ
อ๋อดูเสร็จปั๊บตื่น
เออ ดีดนิ้วกลับไงพี่
ดีที่กลับว่า
<laughs>
มันก็กลับมาไง
ดีดนิ้วให้กลับหัว เฮ้ยผมได้ทีดี
เพื่อ
แล้วมีไฟแช็กจะมีไฟแช็กไหมเนี่ย
พี่บอกแล้วโลกเรามันแบบมันเสียสมดุลจักรวาลเรามันกำลังจะพังทลาย
พี่บางทีพี่ก็อินเกินไปนะพี่
เกือบตาย
ต้อง
<chuckles>
เขาต้องอินเราต้อง acting หน่อยต้องแบบแสดงเก่งๆเหมือนแบบน้องดูหนังอยู่ไงเหมือนแบบดู
<chuckles> อ๋อ เออ
แบบเราแสดงหนังอะไรเงี้ย
พี่ผมได้แรงบันดาลใจแล้วผมได้
เข้าใจ
inspire มาจากพี่แล้วเฮ้ย
ไปแล้ว อุ้ย
inspiration
<chuckles>
โอ้ตรงนี้แม่ง
พี่แบบไม่มีหรอกนะ inspiration พี่มีแต่ inspire carnation
ฮะ
ฮะ
ครับ
ฮะ
รู้จัก
ข้ามไปนะ
ไปข้าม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 ไปไปไป
<chuckles> เฮ้ยพี่ผมเจอแล้ว
เฮ้ยพี่ เจอเพชร
เจอ
พี่คอยดู achievement นะพี่คอยดู
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
เราต้องการปลูกข้าวเรา
คืออะไร ไดมอนด์
<laughs>
เอ้ย
ต้องการปลูกข้าวเฮ้ยสวยว่าได้ diamond แล้วเอาทำอะไรเราต้องไปซื้อ
เอาไอ้พี่มันช่วยเราได้คืนเนี้ยเอาไว้ฆ่ามอนเนี่ย
เราต้องทำดาบ ป้องกันซอมบี้
ป้องกันซอมบี้ไง
ซอมบี้มัน จะฆ่าเรา
เอ้ยแตก อ่ะเอาไปข้าประทานของมาให้เจ้าแล้ว
ผมจะขึ้นไปเอา ไปตัดไม้แล้ว
เฮ้ยพี่บอสมีอะไรทำไฟแช็กไหม
พี่ผมได้ diamond แล้วพี่
ใช่สุดยอดทำดาบเดี๋ยวจะต้องออกไปปลูกข้าวทุกคน
โอ้พี่เดี๋ยว
ตอนนี้มืด
ต้องมีข้าว
ผม
ตอนนี้ข้างนอกมันมืดพี่
เอา diamond มาทำ
ปัญหาเลย
hoe ให้พี่เอาไหม
ได้อะไรก็ได้คือตอนนี้เราต้องไปหาเมล็ดซีด หรือเมล็ดพันธุ์
เอ้ย
เดี๋ยวผมทำหน้าที่หาแร่ให้พวกพี่เอง
โอเค เราปลูกข้าวกันดีกว่าหาที่ปลูกข้าวดีกว่าบอล
นี่ผมมีนี่ผมมีทำห้องเพิ่มพี่ เดี๋ยวเราจะตายเอา นี่พี่บอสลบพี่บอสลบทำห้องเพิ่ม
พี่มีไม้ป่ะพี่
เฮ้ยมันเฮ้ยที
เฮ้ย
ลบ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 
ที
ไปแล้วระเบิดเมือง ปุ้มนี่วิธีทำห้องเพิ่มเนี่ยได้ดินเพิ่มด้วย
ไปเอามาจากไหนทะเลทรายอะ
ใช่
สุดยอด
อ่ะปลูกข้าวเราปลูกข้าวที่กันดีกว่า
อ่ะผมมีเม็ดซีหนึ่งอันพี่เฮ้ยนี่เม็ดซีข้างบนหัวเนี่ยเม็ดซีข้างบนหัว
อ่ะ ใครเอาที่ขุด เอาอะไรไปให้ใจดี
อย่าโยนโลกนี้ห้ามโยนโลกนี้ใส่กล่องสิ
ไม่หรอก
<laughs> กระโดดขึ้นไปเอาไงพี่โอ
เฮ้ยเราต้องทำข้างบนนะเนี่ยแล้วเรามีน้ำแล้วเหรอ
ใช่เราต้องทำข้างบนเพดานแล้วเนี่ยปลูกข้าวบนเพดาน
โอ้โห
ข้าว
ข้าวบนเพดาน
มีที่ไหนเขาทำกันบ้าง
บอลเนี่ยบอลนี่ไงบอลนี่ไง เนี่ยบอลปลูกแค่นี้เนี่ยบอลเนี่ยเอาแค่แบบว่าเราเอาถึงอ่ะ
โอเค
แล้วปลูกเลยแล้วปลูกเลยไปเอาน้ำหน่อย มีเหล็กเลยใช่ไหม
ยังไม่มีพี่
เดี๋ยวพี่กลับไปที่ทำฟาร์มรอใครก็ได้ไปตักน้ำให้หน่อย
เดี๋ยวผมไปหาให้
ออก มาจนภัยข้างนอกอ่ะใครชอบไปจนภัยข้างนอกอ่ะ
เดี๋ยวผมไปผจญภัยให้พี่
เดี๋ยวนะ ที่ขุด
อ่ะฝากเหล็กหน่อยนะ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้
เอาน้ำมา2 ถัง
เดี๋ยวรอเหล็กเผาเสร็จอันนึงกัน
เดี๋ยวเราต้องขุด ขุดก่อน
มีใครมีไม้อันนึงไหมไม้
มี
เอามาเอามาโยนมาตรงนี้อ่ะ
นี่โอ้โห
นี่เฮ้ยพวกผีมันยิงไม่ได้หรอกตรงเนี้ยบอล
ใช่เหรอ
เพราะมันกลับหัวอยู่ไง
ว้าไอ้หน้าบื้อ
เห็นปะ ยิงก็ไม่โดนขายิงก็ไม่โดนเห็นปะ
เออ ไอ้บื้อ ไอ้บื้อยิงไม่โดน
<laughs>
ยังไงว่ายิงพวกเราไม่โดนหรอครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ลุม
ไปครับเราผจญภัย
คือตอนนี้อยากจะชื่นใจมากๆอยากจะหาน้ำกิน
โอ้พี่รอแป๊บนึง
บอลเรา
ผมกำลัง
นี่แหละเรา
อะไรไป
ไปหาให้
เฮ้ยเราต้องเอาน้ำตรงกลางบอลนับตรงกลางดิ
เฮ้ยพี่ผมเจอทะเลทรายว่ะแม่งจะมีน้ำไหมพี่
ผมไม่มีน้ำ ผมไม่มีน้ำ ใช่
ไหนน้ำไหนน้ำ
Enderman
นี่ไงวางแล้วไง
เฮ้ย
เก็
พี่เดี๋ยวผมเอา diamond craft hoe ให้เอาไหม
บบอกจ้า
ไม่เรื่องเพื่ออะไรบอล
<laughs>
ฮะ
ทำเพื่ออะไรพี่เล็งตรงกลางไว้ให้เพื่อนี่วางพืชจะได้ปลูก
ไม่ฝั่งนี้ไง
บ้าง นี่แล้วทำนี่เพื่ออะไรเพื่อให้บล็อกมันไม่นี่เหรอ อันเดียวก็พอแล้ว
อ่ะโอเคโอเคโอเค
พอพี่เล็งไว้หมดแล้ว
แต่น้ำมันไปถึงแค่4บล็อกนะพี่
ก็ 4 บล็อกไงก็เมื่อกี้พี่เล็งไว้4บล็อกอะบอลวางตรงบล็อกไหนเมื่อกี้
นี่มัน 5แล้ว
เฮ้ยพี่อย่าทะเลาะกันพี่
นี่ น้ำอ่ะโอเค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 
สถานการณ์แบบนี้อย่าทะเลาะกันโลกกลับหัวขนาดเนี้ย
โอ้โหคนเรามันเตรียมไว้ให้แล้วอ่ะคือมาถึงแล้วก็ทุบบล็อกแล้วก็บอกว่าบล็อกไม่พอมันได้แค่4บล็อกนะเออกูรู้กูมันได้แค่4บล็อกบอลกูทำตรงกลางไว้ให้มึงแล้วไง
พี่ใจเย็นพี่สถานการณ์
มึงไป
โอเคครับ
ทุบให้เหมือน
แบบนี้
โอเค
เดิมเลยทุบเหมือนเดิมเลยแล้วก็ไปวางให้เหมือนเดิมด้วยวางตรงกลาง
ก็ ตรงกลางเลยวะ
นับดิ4 คูณ 4อยู่ไหนนับ
เอ้าก็เนี่ยน้ำมันอยู่งี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันบล็อกอย่างงี้อยู่แล้วจริง
ทะเลาะกันไปแล้วครับ
ใช่เหรอ
จริง
พี่นับ4 คูณ 4นะเว้ย
น้ำอ่ะมันมีบล็อกโหว่อยู่ตรงเนี้ยแค่บล็อกเดียวผมก็เลยวางน้ำตรงนี้แม่งเลย
อ่ะเอามาวางใหม่เอาวางตรงนี้ดิวางตรงนี้ดิ
เออ สรุปผมผิด
เออมึงผิด
โอเคครับไปหาเหมืองต่อดีกว่ากู
<laughs>
ไปดีกว่าเฮ้ยหาเหมืองต่อละ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราปักนี่กันปักชอช
พี่ผมเอาตัวอะไรมาให้พี่ด้วย
อย่าเลย ไก่
<laughs>
บอล
อะไรไก่อะไรวะ
มาตามมาตามมาตามมา
ไก่
ทำไมพี่ว่าผมไก่เหรอโอ้ย
กุ๊ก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 มามาเร็วลูกตามมาเออ
ปลูกข้าวเนี่ยเพื่อน
ดีกว่า
ปลูกข้าวแล้ว
นี่พี่ผมเอาไก่มาให้พี่แล้ว
นี่ดีกว่า
มันงงนะทุกคนผมบอกเลย มันแบบ จะปลูกข้าวยังไงวะ
นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
ปลูกข้าวบนหลังคาทุกคนคิดดูดิ ต้องหาเลวินให้เจอ อาจจะมีสิ่งลึกลับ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 อยู่ที่นั่นก็ได้
รับลีลีรับรับปุด
อึ๊บได้ไฟแช็กมาแล้ว ได้ไฟแช็กมาแล้วทุกคน
ลงมือ ไฟแช็กทำอะไรพี่
เอาไว้จุด
ครับ
ทำกับข้าว ทอสทอสทอส
เหล็ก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  เฮ้ยเจ็ดได้ยินเสียงแล้ววะ
upside down ที่ได้ไข่ไก่หนึ่งอัน
ได้ยินเสียงแล้ววะ
ไปครับไปครับ โลกนี้เราจะต้องหาทางกลับให้ได้
ขุดขึ้นขุดขึ้นอย่างเดียวตอนเนี้ย